สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 มีนาครับพี่น้อง หลังจากไปเกี่ยวข้าวกลับมาพี่น้อง เกี่ยวข้าวนาปังกลับมา ก็เลยสิมาเก็บพริกครับ พริกสุกแล้วพี่น้อง พริกสุกแล้วครับ ก็เลยสิมาเก็บแลงนี่ครับ บ่มีเวลาเก็บตอนเช้า สุกเต็มต้นเลยพี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับ เริ่มแล้วพี่น้อง สุกคักพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะ สุกหมดเลย พู้นล่ะ แดงจายวาย เลยสิเก็บครับมื้อนี้ เผื่อมีลูกค้าเพิ่นต้องการ โพสต์ไปแล้ว เผื่อมีลูกค้าเพิ่นต้องการ เผื่อเพิ่นอยากได้ พริกสดๆ จากสวนครับ ปลอดสารเคมีครับพี่น้อง ใครสนใจทักมาได้ครับเด้อ ในหมู่บ้าน แต่ไปต่างจังหวัดคือสิบ่ไหวดอก ส่งบ่ได้ครับ พู้นล่ะครับ แดงเต็มต้นเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็พอต้นนี้ครับพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่พู้นล่ะพี่น้อง สุกคักแล้ว หน่วยงามๆ พี่น้อง พู้นล่ะ พวกดกกะดกเด้อหั่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พู้นล่ะ หน่วยใหญ่ๆ ก็มีพี่น้อง พันธุ์หน่วยขาวๆ ก็มี พู้นล่ะ แดงเต็มต้นเลยครับ พู้นล่ะพี่น้อง ปลอดสารครับ ปลอดสาร เดี๋ยวสิเก็บเลยครับพี่น้องบัดนี้ ให้พี่น้องเบิ่งไป ผมอาจจะบ่ได้เว้า พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งได้ครับ นี่ถืกฝนมาพี่น้อง ใบเริ่มเหี่ยวไหม เสียดายพริก ถืกฝน หึมน้ำโพดบ่ พู้นล่ะ ครับ สุกหมดเลยพี่น้อง นี่ก็คักครับพี่นี่ แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง พู้นล่ะ เอาทุกอย่างครับพี่น้อง ขอให้เป็นเงินสุจริต ไผต้องการครับ ทักมาได้ครับเด้อ ในหมู่บ้าน ใบเหี่ยวเลยพี่น้อง ถืกฝนไหม สุกทุกต้นเลยครับพี่น้อง พู้นล่ะ พู้นล่ะ เลาะข้างล่างนี่แม่นหมดเลยพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลย ต้นสูงก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง พวกต้นสูงๆ นี่ พู้นล่ะ ต้นสูงก็เริ่มสุกแล้วครับ ต้นเตี้ยๆ ก็สุกแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าแต่ต้นสูง ต้นเตี้ยก็ดกก็คือกันครับ พู้นล่ะ โอ้ ถ้ากัดกับส้มแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอาสิเก็บแล้วครับพี่น้อง เด็ดขวดมันหยาบๆพี่น้อง อย่างจริงมันหักเริ่มมีดตัดแล้วครับ พี่น้อง สดๆ จากสวนครับ สดๆ จากสวน ตะหวานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พริกบ้านครับ พริกบ้านๆ พริกขี้หนูบ้านครับ พริกเครือนะครับพี่น้อง ส่วนอันนี้เป็นพริกแดง พริกก้นสั้นครับ มื้อนี้ได้สุกส่ำนี้ สิเอามาตากเฮ็ดขั่วเฮ็ดพริกป่นครับ แต่อันนี้ก็สำหรับตำส้มตำหรือประกอบอาหารต่างๆ ครับพี่น้อง งวดแรกครับ แต่ส่ำนี้ก็พอแล้ว รับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสิงห์ขอนนอนอยู่นาครับพี่น้อง ทำเกษตรต่างๆ ปลูกพริก หรือเกษตรผสมผสานครับพี่น้องครับ วันนี้เวลาว่างก็เลยได้มาเก็บพริกครับพี่น้อง ตอนเย็น หลังจากไปเกี่ยวข้าวกลับมาครับ ก็เลยมาเก็บพริกครับพี่น้องครับ รับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ